สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แก้วก็จะมีแบบเหรียญโปรยทานลายเบสิกนะคะ มาฝากทุกคนให้ได้ลองทำตามกันดูนะคะ เป็นลายที่ทำง่ายแล้วก็ประหยัดเวลานะคะ ประหยัดริบบิ้นด้วย ก็จะเป็นลายนี้เลย นี่นะคะ ดอกกาสะลองนะคะ นี่ด้านบนจะเป็นลักษณะดอกแบบนี้เลย ส่วนด้านหลังด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะคะ ทำง่ายมากเลยลายนี้ อยากให้ลองทำตามกันดูนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีทำแล้วก็หัดทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย เริ่มขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราจะเตรียมเอาริบบิ้นเบอร์สอง ใช้ทั้งหมดสี่เส้น แล้วก็จะตัดความยาวของริบบิ้นนะคะ อยู่ที่ สามสิบ เซนติเมตร จากนั้นตัดปลายแหลมแบบนี้นะคะ ทั้งสองด้านเลย เวลาที่เราสอดนะคะ เราจะสอดได้ง่าย จากนั้นนะคะ เราก็จะมาเริ่มลงมือพับกันเลย เราจะพับริบบิ้นลงนะคะ ความยาวที่พับตรงนี้จะอยู่ที่ สิบ เซนติเมตรนะคะ จะได้ลักษณะนี้เลย เสร็จแล้วเราก็จะนำเอาริบบิ้นมาขึ้นฐานสี่นะคะ โดยหยิบเอาเส้นที่หนึ่งขึ้นมาตั้งไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ให้เส้นด้านสั้นอยู่ด้านบนแบบนี้ทั้งสี่เส้นเลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำเอาเส้นที่สอง มาคล้องเข้าไป เส้นที่หนึ่ง แล้วเอาเส้นที่สามนะคะ คล้องเข้าไป เส้นที่สอง เอาเส้นที่สี่นะคะ จับลักษณะนี้แล้วก็นำมาสอดในรูที่หนึ่งตรงนี้นะคะ ให้เราสอดขึ้นมาด้านบนของเส้นที่สามแบบนี้ แล้วทีนี้ให้จับกลางออก ดึงเส้นที่สามขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วเราก็จัดให้กระชับเลย เสร็จแล้วเราก็จะได้ฐานสี่แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะนำเหรียญนะคะ มาวางตรงกลาง แล้วก็พับเก็บเหรียญนะคะ ตามที่เราถนัดเลย เริ่มจากเส้นด้านล่างนี้นะคะ พับขึ้นไปด้านบน ด้านซ้าย พับมาด้านขวา ด้านบนนี้ก็พับลงมาด้านล่าง ด้านขวามือเราก็จะเอามาสอดล็อกในรูตรงนี้นะคะ นี่ แล้วก็กดให้เป็นรอยพับไว้นะคะ ทั้งสี่ด้านเลย จะได้ลักษณะนี้นะคะ จากนั้นให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมา แล้วก็เอาเส้นด้านสั้นนี้นะคะ สอดล็อกเหรียญอีกครั้งหนึ่ง สอดไปตามแนวริบบิ้นเลยนะคะ แบบนี้ แล้วก็สอดจนครบทั้งสี่เส้นเลย เสร็จแล้วเราก็จะได้ลักษณะนี้ จากนั้นนะคะให้พลิกกลับด้านขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะ ขึ้นมาด้านยาว เราจะเริ่มพับเกสรด้านในนะคะ เราจะเอาเส้นด้านบน พับ ริบบิ้นไปด้านหลังแบบนี้นะคะ แล้วปลายริบบิ้นก็จะชี้มาทางด้านขวามือ ให้เราจับโค้งลงมาด้านล่างนะคะ แล้วก็ค่อยๆบิดปลายมาด้านซ้ายแบบนี้ เอามาสอดในรูตรงกลางตรงนี้นะคะ นี่ เสร็จแล้วนะคะ เราก็หมุนหนึ่งครั้ง มือด้านซ้ายของเรานะคะ กดกลีบตรงนี้ไว้ นี่นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึง จะได้กลีบลักษณะนี้นะคะ นี่ เสร็จแล้วเราก็ทำเส้นด้านบนเหมือนเดิม บิดริบบิ้นไปด้านหลัง โค้งปลายริบบิ้นลงมาด้านล่าง แล้วก็บิดปลายชี้มาทางด้านซ้ายมือ นำมาสอด รูตรงกลางตรงนี้เหมือนเดิม นี่นะคะ มือด้านซ้ายเราก็กดกลีบตรงนี้ไว้เหมือนเดิมนะคะ หมุนแล้วก็ดึง นี่ เราก็จะทำเหมือนกันเลยนะคะ จนครบทั้งสี่เส้น เสร็จแล้วเราก็จะได้กลีบแบบนี้นะคะ เราก็จัดกลีบให้เท่ากันนะคะ จะได้ดอกเกสรที่สวยงาม นี่นะคะ เท่ากันแล้ว จากนั้นพลิกกลับด้านขึ้นมา แล้วก็ใช้กรรไกรตัดในส่วนของเส้นสั้นนี้นะคะ ออกไป เราก็จะตัดเหลือริบบิ้นไว้นิดนึงนะคะ ประมาณนี้ นี่นะคะ ตัดจนครบทั้งสี่ด้านเลย เสร็จแล้วเราก็จะพลิกกลับด้านขึ้นมาด้านนี้นะคะ เราจะทำกลีบด้านข้าง เริ่มจากเส้นด้านบน ก็คือเส้นนี้นะคะ บิดริบบิ้นไปด้านหลัง แล้วก็บิดขึ้นมาด้านบนแบบนี้ นี่นะคะ เอามาอีกครั้งหนึ่งนะคะ บิดริบบิ้นไปด้านหลัง แล้วก็บิดริบบิ้นขึ้นมาด้านบน จากนั้นเอามาสอด บนเส้นที่เราตัดนะคะ นี่ริบบิ้นก็จะโผล่ออกมาตรงกลาง ตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึง นี่ก็จะได้กลีบประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็หมุนหนึ่งครั้ง ทำจากเส้นด้านบนเหมือนเดิม บิดริบบิ้นไปด้านหลัง แล้วก็โค้งริบบิ้นขึ้นมาด้านบน สอด ด้านบนเส้นที่เราตัดเหมือนเดิมนะคะ นี่ริบบิ้นก็จะออกมาตรงกลางแบบนี้ เราก็ดึง นี่นะคะ เราจะทำเหมือนกันเลยจนครบทั้งสี่เส้นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้กลีบประมาณนี้ กลีบไหนที่ไม่เท่ากันนะคะ เราก็ดึงจัดให้เท่ากัน จะได้ดอกที่สวยนะคะ นี่ พอเท่ากันแล้ว เราก็จะพลิกกลับด้านขึ้นมา แล้วก็สอดเก็บล็อกริบบิ้นนะคะ ให้แน่นกระชับยิ่งขึ้น เราก็จะพับเส้นด้านบนลงมานะคะ แล้วก็เริ่มจากเส้นด้านซ้ายมือ พับริบบิ้นโค้งมาทางด้านขวามือ แล้วก็บิดปลายลงไปข้างล่างแบบนี้ สอดใต้เส้นที่เราพับนะคะ นี่ริบบิ้นก็จะออกมาตรงกลางระหว่างกลีบด้านบนกับกลีบด้านล่าง แล้วก็ดึง นี่นะคะ ดึง จะได้กลีบแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำเหมือนกันเลย พับริบบิ้นเส้นด้านบนลงมา เริ่มเส้นด้านซ้าย โค้งริบบิ้นมาทางด้านขวา บิดลงมาด้านล่าง สอดใต้เส้นที่เราพับ นี่นะคะ ทำวนไปจนครบทั้งสี่เส้นนะคะเสร็จแล้วเราก็จะได้ตรงกลางแบบนี้นะคะ ด้านหลัง ด้านบนเราก็จะได้ทรงดอกลักษณะนี้ เสร็จแล้วริบบิ้นที่เกินออกมาตรงนี้เราจะตัดทิ้งไปเลย นี่นะคะ ตัดให้ชิดไปเลยเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ดอกกาสะลองลักษณะนี้เลย สวยแล้วก็ทำง่ายมากนะคะ ลายนี้ประหยัดริบบิ้นแล้วก็ประหยัดเวลาด้วยนะคะ อยากให้ลองทำตามกันดู ถ้าชอบลายนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แก้วทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย